บ่ สองกล้องหรือสามกล้อง
สามเนาะเราสามเนาะ
สองคือยินชัด
เออ สองบ่ ผ่านไปเลยเด้อ ป้ามาม่าสามเลยป่ะ มาม่าสามบ่ มาม่าสาม นั่นแหละลูกค้าเดี๋ยวขอบใช้รอบเหนียวเนาะ ถามเลยถามหน่อยกันคือว่าเนี่ยแท้ ชาวเลชาวเล การยกเลิกบ่ยกเลิกข่อยก็ปั๊บได้แล้วเหมือน
เออ
บ่ได้ยินบ่ชื่อหยังต้องมาจำอันนี้คือกันแล้ว ข่อยเอาเงินพี่แล้วแล้วเหมือนนี่ ใช่ ลูกค้าอยู่ใช่ โอ้ยสบายดีสบายดีลูกค้าน้อย สบายดีลูก สบายดีก่อน
ลายได้
ต้องหา
เอออยากได้อันนี้อ่ะ
งด อ่ะได้ อ่ะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเนาะสวัสดีทั้งในและต่างประเทศเรายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันน้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเลย วันนี้ก็สิจัดของให้ทั้งพ่อน้องเปลวเนาะพี่น้องเลย
อย่าเขย่า
บริการเองได้ลูกค้าก็ มาถ่ายกินพันกระปุ่นกันบ่ เดี๋ยวซื้อกระปุ่นมาหลายหนึ่งกันละ ก็เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแจ่วใส่ได้แล้วเลย บ่ลูก แต่งงานที่ใช้ลูกน่ะ
นี่เนี่ยคำ มี
แต่งงานแพ้คู่
คอเด้
ฮะ เป็นได้อะไรกาแฟน่ะคือเงียบเหงาแท้บ่มีเสียงมีเสียงแท้
ลากว่า บัดแจ้งอยู่ว่าบัดกินหวานบัดมัว
เอ้า
มันมันเฮากินหวานนี่มัวเลย
เอาเจ้าก็จะสิกินที่น่ะ
เอ้ามันอยากเนาะ มันอยากมันห่อนอยู่แล้ว
ย่าแล้วว่าเรากินแล้วเราไข่แน่เพิ่นเอาไปกินบ่ได้
ใครนะมันหักบัดกินหวานบัดมัวรสนะคำคำว่าบ่กินคำคลำได้นั่นอยู่บัดคลำบ่ได้อะ
เอ อ บ่
มันอยาก
สั่งว่าเท่าไหร่
อืม
กินกาแฟกาแฟใส่ตาบัดแล้วว่ากินดีอยู่แต่บัดกินของหวานบัดมั่วเหรอ
อืม
เนาะ ทอนเงินก่อนบาท โอ้ เดี๋ยวจัดเครื่องให้ทางพอลองไปก่อนเด้อป้าเป็นมือกล้องให้หน่อยกว่า ทางป้าให้เนกกันนอนน่ะ
ไม่นอนนะนอนนะแรก
เมื่อกี้นี้เกี่ยวเป็นสต็อปกล้องเดียว คือเฮ็ดอย่างไว้
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเกิน ธรรมชาติเกินเหตุ
การลงโทษ
<laughs> ธรรมชาติลงโทษ
ยังมายังมา
ธรรมชาติลงโทษได้บัดนี้
ไปแบบ สบายสบายแล้วค่ะไม่ได้อย่างมากมายหรอก
ซีเรียสดิ
ไม่ได้ซีเรียส มีฐานได้แล้วไหม
<laughs> ให้สต็อปบ่ <laughs> เห็นว่า
เออ เทมันรถแล้ว
ลงไปที่ไม่อีก
<laughs>
สิจัดของให้พ่อน้องเปลวบ่
แม่
ที่ นี่
แรงมื้อน่ะ
ขึ้น
คือว่าสิไปให้ทางน้องไอ้สั่งแหละ น้องอยู่เลยนะ
มันสุกร์
<laughs> วันวันศุกร์เออ
อืม
เมื่อนั้นมาโหลด
ฝนตกบ่
ฝนห้ามพอดี <laughs> เปียกมาเลย
ไอ้เราเป็นอันนี้อยู่
มาม่าปลากระป๋อง ว่า แค่ลายเด้อปลากระป๋องไผ่กันไรอะไรสิมาอุดหนุนกันไร
เอาเป็นแก๊สมาเลย
กันมาเลย ตาม
เป็นนัว
นัวนี่
ปลาแดกเด้
อะไร
ต้องเอาครบเอาพริกเด้
ครบมืด
เออ
ปลาเห็นมาได้หน่อยสิกันเน็ตนาได้ดิ
เกลือเด้ เกลือได้สะ
เกลือก็มี
อืม
มาทางนี้
จัดเต็มไปดีเนาะ
เกลือนี่ไอ้ซองถุงแล้วเนาะเกลือน่าจะไปเห็ดปลาแหลก
แม่น
ใส่เกลือได้เห็ดปลาแหลก
ที่จริงนี่ ถุงเดียวหมดปี
แม่น ใส่สองถุงรถผิดได้หลาย น้ำตาลน้ำตาลให้ถุงโลแล้วมันจะได้กินโดนแน่
แม่นบ่ <laughs> จะขายบ่ เชื่อไหมน้องเปลวได้
เจ้า อย่าหูทางหอยลายเว้ยข่อยซาบรรยายให้ลูกค้าจะได้นี่แหละ
เชื่อไหมน้องเปลว
เออตั้งถั่วตั้งบวง
อืม
เป็นหมดคือกัน
สันไดเด้
ฉันในก็มี
แม่นมีบ่มีตัวใหญ่เนาะ
อาจจะมีว่ากัน
แล้วมีลูกน้อยบ่
นี่
สบู่เล่
จะบอกว่านี่ แต่ว่ากำลังสิขอดนี่ว่างใกล้ๆแล้วล่ะเราหา
เออยังอยู่บ่
จะยิงคะแนนเลย
เป็นพุงเป็นแขวเด้
ถามคนเป็นแถวก็มี
พ่อคนอยากขายเด้เอ้ย
เราเหมือนนับคู่ว่าลูกตาเราไม่รู้ว่าตัวเองหรือเปล่า จะหายสองชั้นเลย
เอาลูกเราเต้าเรามีจักคนซะ
สี่นะคนได้คน
สี่คนก็เอาสี่อันปั่นคนอันแล้วแล้วจะแปลงกันเดียวกันบ่ซะในท้องก็บ่เอาบ่ในท้องวะ มันแปลงบ่ได้อะนะมันแต่พออ้อมเช็ดเอาตัวน่ะ
ไอ้สบู่เนาะ อืมเพื่อนนี่น้ำตาล แต่ผมเลย
แม่น
เอาเดียวเลย สองเลยเนาะมันหน่อย
แม่น
เพราะว่า ซื้อมาใหญ่บ้านเฮามันก็บ่อยากซื้อเสียนะ
ซื้ออันน้อยๆประหยัดประหยัดงบเอา
มันยักงบ
แพบเด้
ฮะ
แพบเด้
แบบเนาะเออโอ้ยลืมของ สำคัญเลยเนี่ย
แม่น
เดี๋ยวเราไปนุ่มเลย
ขนมน้ำ
คนนี้ของกินนะป้า
เอามันมันจำเป็นกันได้เสื้อผ้าเนี่ยอันขนมมาใช้ก็ได้
บ่ใช่ก็ได้
นี่ของกินก็มีหยังมีมาม่า ปลากระป๋องแพะไอ้ไข่เด้
ไข่เออไข่น้ำ
อ่า อ่ะกระตุกติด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 มันติดมันติด
ยาย
มันติด
เฮ้ยเนาะ
เกือบเจ้า เหนียวแล้วสาวน้อยมาเด้ทางด่านคุณ อ่ะตัวนี้อ่ะ
ได้ดูแล
มันมันติดอันนี้มันนี่ อันตกแตกเนาะติดติดติดอยู่แล้วบ่ออกเดืออะไร
เอ้ยอะไรกับไข่ห้านี่เด้อ
มันเป็นไรมันค่อยชดบ่
ค่อยโอไปไหน
เออ
โอเคบันไดฮะ แตกได้นะมันแตกลายได้
แม่นแม่นมันแบบ
ข่อยง่ายๆว่าไข่รุ่นนี้ข่อยบ่ได้ข่อยบ่ข่อยกำไรบ่ได้
อากาศเนาะ
มันแตก แตกหมดเลย แตกแตกแล้วก็ ตัวเตะหนึ่งข่อยกินกำไรน่ะ สิบน้ำปลายเนี่ยกินหน่วยละหน่วยละพันนะอะไรกัน
อากาศมันร้อนมันก็ได้แตก
เห็นได้ได้เด้อไว้เว้นเป็นตกหนัก
เจ้าต้องอันอันเอาเอาหยัง มามัดดิ เชือกฟางพร้อมดิ
พอจะติ้วมาเอาแล้วก็ใส่ถุงเอาละ
อืม
ดู ขนมหวาน ขนมปากลูกนะ ได้สิได้คนสาว บางแป้ว บางแป้ว มานี่เลย แบบนี้ไหม
เลยนี่
เอาจัดดูแล้ว
ไปซื้อตอนได้เลยนี่
ชื่อว่าผ่าน
ให้ไปซื้อน่ะ เจ้าบ่
แม่น
โอ้โห
ตอนได้เลยน่ะ
จะนั่งลูกจะนั่งจะนั่งลุกมา
ลูกลูกของทางของขายยา
หึ
ไปซื้อตอนไหน
ว่าผ่านละ
ไปไปไปดู
อยากเดือมเลยทางนี้ย้ำไปทางนี้เด้อ อืม
ได้แล้วนี่ครับ
ขนมได้จ้ามา
ขนมลาทุกนึง
เอามาให้ยัง
เล็กน้อย
เอาไปเอามาเอาอะไรกันมา
ก๊อบแก๊บ
ตัวนี้ดีกว่า อืม
ขึ้นแล้วก็แล้วก็ ตัวนี้จัดไว้ให้อันเฮ็ดอันนั้นแล้วก็ลงบืน ก็น่ากัน จัดไว้ให้เลยก็ได้เทื่อของเหลือไปก็มาแจกอันนี้ สามแก๊ส กับขนมมาละ
เออนี่ขึ้นไปเรือเลย
ไปส่งแล้วก็สิเดินทางเลย ช่วงบ่าย
ตอนแรกว่าบ่ได้เอิ้นเพิ่นบ่ได้ขึ้นเรือมันจะออกแล้วเพิ่น
ออกไปยัง
ขึ้นเรือขึ้นเรือเมื่อเอิ้นบ่
เป็นเนื้อมือ เมื่อไปแล้วทางเรา สองมือเลยมันมีคลิปลงอยู่ ลุ่มลงมืออื่นบ่ได้ซีเรียสปานใดแล้ว
<laughs> มีคลิปลงสองมือแล้ว
โอ้ไร
วันที่เปิดในโลกใช้กระสอบ
อยากง่ายดิ
เนี่ยยาวน่ะสีขาวน่ะ
จัดใช่ไหนแล้วแล้วก็
เก็บขนมใส่นี่ก็จบเลย
แล้วจ้างงานจัดให้ของกันนั้นเอามีนะสามแก๊สกับขนม พวกวันนี้ก็ได้ใช้พวก ก็ได้ขึ้นไปแจกให้ทั้งน้อยทั้งคนนี้เนี่ย เอางบเฮาแล้วอยู่ได้ค่ะ คือทางห้างอื่นก็คือเป็นหน้าห้างเมียก็คือเอาเมีย
เอาของเมียแล้วเนาะมันหันเปิดห้านเนาะชาวก็อะไร
เอาเมียดีกว่า
บุญหนุนห้านอื่น <laughs> แม่น
แต่ลูกค้าเลย แต่ลูกค้าแหละ อยากเองช่วยอุดหนุนเมียกะเมียคือสู่ต่อ
<laughs>
ถ้าว่าแค่ยังเงียบเงียบเลยกะน้องเอ้ยจนจอคือคอยคอยได้ขายถ้าคืออยากถอยได้เลย
นี่ได้ฉันเนาะขาใหญ่บ่มี บ่มีขาใหญ่บ่รอดแล้วคือคนว่าแล้วนี่ได้ฉันเนาะขาน้อยแน่ก็บ่ว่ากันได้
ว่าหรอก
เก็บทาง แม่ลูกกุ้งสาวเทคืนแล้ว มาส่งแล้ว
เอาขวดใหญ่ซะ
นะจะจะแจกทาง กินใหญ่แท้เหรอ ขวดน้อยหันเบิ่งแรง โคตรโล
แม่จอยหน่อยเด้อบ่อ้วนเอาอ้วนเอาติ เนาะ แม่เราขาดสารอาหารบ่ ก็อดได้ได้เฮ้ยบ่เห็นว่ากะ แม่ก็ต้องกินน้ำเลย
มาตุ้มเลยนะติ
เอ้ย
ไอ้ ยาพารานี่บ่มีเลยยาพารา
พารานี่ก็เห็นพอเปลวซี่ข้างนอกเนาะ
โอ้คือว่าอยากได้ยาบ่มี
อืม
ว่าอยากเอามาขายอยู่ ขึ้นไหน
เอาปลา
นี่ก็เลยแหละมันคือชื่อหมดได้นี่เนาะเกลือเนาะ
เอาเกลือนะมันมันชื่นมันกันนั่นได้สาวเอ้ย แม่
เอาน้ำมันนั่นอะไรให้ ตินนะ
โอวัลติน
โอตินก็มีมีอย่างแน่นะ
มีหลายอย่างอยู่นะเลือกกัน
กาแฟนม จริงเอาเปล่าใช่เด็ก กาแฟนมชาเขียวแล้วก็ อัน ชา ชาไทย ชามะนาว
ชานม
ชานมอ่ะเออ จอก
ค่ะเนาะ ไปพยายามอุดหนุนมาเด้อนะฮะแล้วมีทุกอย่างแต่เราไม่ได้เอาโซ่ไว้ อย่ามันบูดอากาศมันร้อน
เจ็ดแสนเก้า
อืมได้หลายอยู่ได้ล่ะ เจ็ดแสนพันปลาย
พันสองพันสาม ชูเท่าของไม่มาก
ล้าน
ของตัวนี้ว่าได้มันจะพอได้เลย
ล้านปลาย
ที่หมดแล้วมันจะเอาเข่าเลยนะ สบายดี ดี ซ่านมาสบายดี ฮะ กินแล้วมันแซ่บแล้วนะ
<laughs> ฝากชื่อว่า ไปหน้าต่อบ่ได้น่ะเออ
ไปนอนไหนนอน
คนคนคนป่าเนาะ
สาพัน
ว่าว่าคนอยากขาย
ขนาดดิ ไม่ได้เห็นเรือ
หมายทอดยังได้ได้เนาะ ไอ้
ยุ่งกัดเลยลูกมันอยู่ในนี่นะ
สบายดีเด้อ
ไม่ลูกสาวใช่ไหมป้า
อร่อยอ่ะบ่ให้หมู่เบิ่งนำบ่ เนาะ มานี่ก็มาที่นี่ต่อก่อน จัดของก่อน
อันเดียวได้เลย
เหลืออันเดียวเหรอ
เปลเปลเปล ไปซื้อถุงมาให้แม่เลยก็ลูก เพื่อนตู้ชุกเราขายบ่
บ่มีหรอก
เงินน่ะ
แต่ก็ได้พอใจ
พ่อ
ให้ให้ น้องให้น้องยี่นี่ให้
คือใส่
เพื่อนเพื่อนตู้ชุกมีบ่ถุงยางใหญ่ๆเลย
มันใบแสนนะ
บอกเป็นอยู่บ่ลูก เปล ถุงยางแดงๆใหญ่ๆสิเด้อ จะคูณยังโมโหเลย อ่ะ ป้ากับแม่ถามยังได้เนาะ
หืม สิถามหยัง
โอ้ย
นึกคำว่าบ่ออก
กล่องอันนี้
เป็นมือกล้องกับมือกล้องกันชื่อแล้วเนาะ
ชวนคุยแน่เห็นป่ะ
จะคุยอีหยังเนาะ
คุยเลย ไม่ออกที่นี่ถึงบ่ขนาดไหน
อ๋อชื่ออยู่บ่ฉันเมื่อคืนนี่นะ
ไม่หนึ่ง
น้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งคือว่าไกลหรือใกล้
ไม่หนึ่ง
เงินชื่อนะว่าน้อยหนึ่ง
ไม่หนึ่งเลย
ชื่อเด็กเต่าของเด็กมา ไม่ได้ซื้อกันนะ
เต่าเล็กมาก
งวดไปห้ามักๆห้าอย่างซื้อ เลขก็ได้บำบดินดินอยู่ได้ป้าดูเงยแม่เน่ก็ได้ <laughs> ซื้อก็ไม่หลายดอกซื้อสิบบาท ห้าบาท
ซื้ออยู่ เห็นโมไหนรางวัลก็อยากได้อยู่
แต่ว่าเลขหกโตสี่ห้าโตสี่โตยังไม่ได้เคยซื้อเทื่อนี่นะ
รอซื้อถุงมาก่อน
แม่น
กัดดิ เอาขึ้นไปเลยแล้ว
สองกล้องบ่ สองกล้องหรือสามกล้อง
สามเนาะเราสามเนาะ
สองคือยินชัด
เออ สองบ่ ผ่านไปก่อนเด้อ ป้ามาม่าสามใช่ป่ะ มาม่าสามบ่ มาม่าสาม นั่นแหละลูกค้าเดี๋ยวขอบใช้ต้องเหนียวเนาะ ตามไม่ขาดหน่อยกันคือว่าเนี่ยแท้ ชาวเลยชาวเลย ยกเลิกบ่ยกเลิกข่อยก็ปั๊บได้แล้วเหมือน
เออ อย่าติ
เออ
โหนั่นขนม
บ่ได้ยินบ่ชื่อหยังต้องมาจำอันนี้คือกันแล้ว ข่อยเอาเงินพี่แล้วแล้วมื้อนี้
ขนมปังมุ้ยบ่
แม่ค้าถามลูกค้าลูกร้ายเนี่ยลูกค้าสิถอนโต แม่ค้าก็เลยว่าถอนก็ถอนได้ต้องเสียค่ามัดจำเด้อ
โดนปรับได้เนาะเฮ้ย
โดนปรับ
เนาะ
กลางคืนแล้วเอ้ย
เออ
กลางคืน
มันยังกลางคืน
เออขนมปังนี่
เออ
ผ่าละไหมอ๋อซื้อผ้าไหมให้คุณเมียมึงเนี่ยน่ะ
เก้าพัน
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 หรือว่าขนมปังวะ
เต้เต้ห้อยเศร้าพันกู
ไหนมาซะ
แต่ว่านั่นเนาะ
ไอ ไอเทโฮปินเทโฮ ขนมปังแบบป่ะ
ขนมปัง
ขนมปังกันยังไอ้ผ่าไหมกับผ่าละไหมโลด ยุกมันยุกเบิดนั่นแล้ว
ขนมปัง
เนาะขนมปอกขนมปังยังเนาะ
ฮัลโหลขนมปังไหนแบบนี้เลย
พอแล้วสับลูกปะ ไปแล้วลูกละ เออ
เออแต่กี่แต้มนี่ก็ได้ โอ้ เนาะ
เอาของมาเติมวะนี่ เอาของมาเติมวะวะ
จัดให้
เออ
ออเดอร์ออเดอร์
ออเดอร์
ออเดอร์
โอ
ออ้เดอร์คุณสามี
<laughs>
หัวแล้วหัว โอ้บ่ได้ว่าเนาะเงินในกระเป๋าแล้วบ่ทันได้ว่าเนาะ
เกี่ยวกับ
ฝากมือ แต่ก็เมื่อกี้นี่เออจำได้ก่อนเดี๋ยวลืม ไอ้เท่าไหร่แล้วกี้นี่ พอแล้ว
นั่น
เออเจ็ดเนาะเจ็ดเก้าเก้า
แล้วทางคุณแรกแล้วเข้ามาถ่ายกินนั่นถ่ายพูดไปนี่
อันนี้คือเจ็ดเก้าเก้ารายการ
ครับครับ ไม่รู้โทรโทรศัพท์ใครเ
โอเค
ซื้อเด็กไว้เนาะของเมื่อนั้นเก็บตัวเก่าแล้วเนาะ
อืม
ไปไหมลูก น้องมา
มันจะกินไอ้ มีกระปุ้นกระปุ้นแบบว่า
มาถั่วมาแล้ว
โอเคเนาะเดี๋ยวจัดตัวนี้กันให้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กันแม่น้องเปลล์จะขอลาก่อนเด้อจะเดินพอยังขอบคุณมาก
เดี๋ยวมาทันหมู่อะ
ก็ผิวว่าเดี๋ยวมื้อนี้เราข้าวเที่ยงนะ จำเนียมแล้วไม่ค่อยแซ่บอะไร อ่อน อ่ะเธอคลิปนี้แม่น้องเปลกับจะขอลาก่อนเด้อน้องให้กำลังใจแม่น้องเปลเด้อกับการค้าการขายแม่พี่น้องเลย ชีลงไห้ลงหน้าเนาะเริ่มเงียบอยู่ได้เนาะลูกค้าเขาเนาะ
เลย
เริ่ม
เริ่มแบบย่อยๆละ
แม่นอ่ะเธอคลิปนี้กัน
เลยสบายดี